ผู้ใหญ่ทางนี้ก็ให้ไปหาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ บัดนี้ทางนั้นก็บ่มีผู้เฒ่าผู้แก่บัดนี้เนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดจังใดซะเนาะบัดนี้ก็ได้อาจจะเป็นแบบว่าถ้าเห็นหน้าอ้ายวังแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยต้องมีงานอ่าสู่ขอหรือว่าไหว้ขอเกิดขึ้นได้พี่น้องเอ้ยจากที่บ่จิตสังเกตเบิ่งทางอันน่ะผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ทางนี้เว้าเนาะอ่าทางแม่ของเอื้อยใหญ่เพิ่นเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าลางเทื่ออ้ายวังเพิ่นหาเงินบ่ได้เด้ซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสิอ่าแยกทางกันนี่ก็ถือว่าเติบหนึงเด้เนาะโดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะอ่ามาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้เนาะอ่าอยู่ในประมาณอ่าสองทุ่มเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแปดโมงแปดโมงแลงแล้วล่ะก็หลังจากว่ากลับมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่ากลับมาแต่ข้างนอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะสิอ่ามาทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือมามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะสิได้อ่าโอ้ลมกันอ่าอยู่ในเรื่องของทางอ่าอ้ายวังเอื้อยใหญ่เพิ่นนั่นแหละเพราะว่ามีทาง เอฟ ซี หลายหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์เข้ามาแต่กระจายอยู่เนาะ <laughs> ก็ทางบ่จิตเองก็ได้ตอบทางคอมเมนต์อ่าไปแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าบางคอมเมนต์เนาะอาจสิแบบว่ายังบ่ครบถ้วนจังใดก็ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็รอติดตามอ่ารุ่นเบิ่งเนาะอ่าว่าทางอ่าครอบครัวของอ้ายวังอ่าเอื้อยใหญ่นี่ต่อไปสิเป็นจังใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังแบบอ่ามารุ่นอยู่หั้นนะหลักๆเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือ เอฟ ซี แบบสงสารทางอ้ายวังอ่าทางเอื้อยใหญ่แล้วก็หลานน้อยเนาะพ่อพี่น้องน้องน้ำใสเพิ่นนั่นแหละแบบว่าฮีตคองอ่าอ่าเฮ็ดให้ทั้งอ่าพ่อกับแม่อ่าแยกทางกันหั้นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ <laughs> ก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองนะได้เข้าไปหาทางอาณาครอบครัวของอาณาเอื้อยใหญ่เพิ่นอ่าไปหามื้อนี้ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็อ่าได้ถามไถ่ไปเนาะหาว่าเป็นจังใดทางอ้ายวังเพิ่นไปอ่า สามสี่มื้อสี่มื้อเด้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> สี่มื้อนี่แหละอ่าเพิ่นติดต่อมาอยู่บ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็ว่าทางอ้ายวังน่ะเพิ่นติดต่อมาแล้วพี่น้องเอ้ยติดต่อมาแล้วโอ้ก็ดีใจได้เนาะพ่อพี่น้องอ่าได้ยินข่าวว่าผู้เป็นผัวอ่าได้ไปฮอดอ่าบ้านฮอดซองแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังอ่าคุยกันอ่าบ่ฮู้จัก อ่าแบบเรื่องราวอีหยังอืมคุยกันไปก็ยังแบบบ่ฮู้ซ้ำนะเนาะพ่อพี่น้องว่าสิได้ลงมาหายามใดและก็อ่าถ้าหากว่ามีเงินมีคำแล้ว ผู้ใดสินะมานำเนาะยังบ่ทันเข้าใจครับบ่จิตเองก็ได้ถามแบบนี้แหละอ่าถามกับเอื้อยใหญ่นะอ่าเพิ่นก็ว่าอ่ายังบ่ได้ถามเงินเบิดเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบ่แล้วก็เลยเอาจังไดก็พุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องผัวเมียเพิ่นอ่าจังไดเพิ่นก็ยังสิได้โอ้ลมคุยกันอยู่ดอกจากที่บ่จิตอันน่ะอ่าคิดเบิ่งนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าผัวเมียกันเนาะอ่าฮู้จักเบอร์ฮู้จักอ่าเบอร์กันแล้วอ่าคือสิโทรถามไทยหั้นนะ <laughs> ก็คือสิแนวนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องก็สิมาตอบคำถามอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเข้ามาคอมเมนต์อยู่อ่าเป็นบางคำถามแน่อ่าหลายพี่น้องแต่ว่าถ้าบ่จิตจือบ่จิตเองก็สิตอบอ่าให้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตอบให้ก็คือว่าแหละก็มีทางคอมเมนต์เนาะอ่าเพิ่นก็แบบว่าถามเข้ามาแบบว่าความสงสัยแน่แหละพี่น้องเอ้ยว่าบ่จิตกับบ่เสียงเนาะอ่าหน้าตาคือกันแบบนี้เป็นญาติกันบ่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> คือกันบ่ซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตว่าอ่าคือสิไกลกันเติบได้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> คล้ายกันบ่ล่ะเนาะอ่าเป็นพี่น้องกันบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจากที่บ่จิตฮู้อ่าปัจจุบันนี้ก็อืมบ่ได้เป็นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ได้เป็นญาติกันดอกอ่าจากแรกแบบว่าตั้งแต่กกแต่เหงาเนาะ <laughs> อ่าตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่พุ่นแหละอ่ามาฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานเฮาก็แบบว่าย้านบ่จักเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอานั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ขอมุกขอบใจหลายๆที่แบบว่าอ่าเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าหลักๆเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าได้ไปหาทางเอื้อยใหญ่มื้อนี้ก็เพราะว่าทางไอ้วังเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าคือทางไอ้วังนี่อ่ายังบ่ทันได้ลงมาง่ายได้เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันมีเงินเพิ่นว่าเพราะว่าสิหาเงินก่อนเนาะพ่อพี่น้องสิหาเงินให้มันพอก่อนอ่าจังลงมาเพราะว่าคือมาปัจจุบันนี้ก็เงินค่าจ้างค่ารถค่าลานี่ก็คือสิบ่มีคือทางเอื้อยใหญ่เพิ่นก็บอกว่าอ้ายวังเพิ่นหารับจ้างเกี่ยวข้าวอ่าไปหาเงินหาคำก่อนอ่าได้เงินได้คำแล้วสิมาจัดอ่างานจัดงานที่แบบว่าให้มันถูกต้องตามฮีตของประเพณีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนั่นแหละเป็นกำลังใจให้อยู่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ก็มี เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ยหาบ่จิตเอ้ยเนาะหา อ่าไปตามอ้ายวังเพิ่นแหน่เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> ตามอ้ายวังกลับคืนมาแหน่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็ตั้งแต่เกิด ได้ใหญ่มาเป็นผู้เป็นคนมาเนาะพ่อพี่น้อง ก็บ่เคย อ่าไปเวียงจันทน์จักเทื่อ บ่เคยออกนอกแขวงได้พี่น้องเอ้ยอ่า <laughs> ผู้ใดมีโอกาสอ่า สิอันน่ะ ไปเที่ยวทางเวียงจันทน์พร้อมเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า เกิดได้ใหญ่มานี่คืออ่าไปแต่แบบกรุงเทพนั่นคือไกลที่สุดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> คืออันน่ะประเทศเจ้าของนี่นครหลวงนี่ยังบ่ทันได้ อ่ามีบุญวาสนาได้ไป นั่นแหละ ก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตเองคือสิไปตามให้บ่ได้เนาะบ่จิตเองก็ได้บ่จักฮอดอันน่ะทางสิไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าอีกอย่างนี่ก็เบอร์ยังบ่ทันได้มีเด้อเบอร์เพิ่นนี่ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องมีโอกาสอ่าเดี๋ยวบ่จิตเองสิขอเบอร์นำเอ้ยใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าแล้วก็มีหลายคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยหาสนั่นกันเข้ามาอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีทั้งแบบว่าเห็นดีแน่อ่ามีทั้งแบบว่า อ่าเข้าใจหาในฮีตของประเพณีแน่อ่ามีทั้งแบบว่า อ่าอันใดผ่อนผันกันได้อันใดที่แบบว่า อ่าช่วยๆกันได้ก็แบบว่า อ่า ผ่อนๆกันไปซะเพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยเนาะพ่อพี่น้อง ก็มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็หลักๆเลยอ่าทางบ่จิตเองก็ สิมาอ่า เว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาอยู่ในเรื่องแบบว่าเออฮีตของประเพณีนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมันเป็นจั่งใดหั้นนะเป็นหยังคือแบบว่า อ่าบ่ได้ให้ได้อ่าบ่มีให้มีเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่ะบ่จิตเองก็สิแบบว่าเว้าแบบพอแบบให้เข้าใจเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า บ่แล้วก็กะบาปกะบาปคนที่แบบบ่มีคือกันเนาะพ่อพี่น้อง อ่านั่นแหละ คือทางฝ่ายหญิงนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องฮีตของประเพณีนี่ก็คือว่าแหละ อ่า เพราะว่าทางแม่เอื้อยใหญ่เพิ่นก็อยากให้แบบผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอ่า มาไหว้มาขอคักแน่อ่าอยู่นำกันมาก็หลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ก็ บ่มีแบบว่า อ่าผู้เฒ่าผู้แก่อ่ามาฮอดมาถึง อ่าบ่มีผู้เฒ่าผู้แก่ อ่าแบบว่ามา รับรู้นำกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาลูกเต้าเฮาก็เลี้ยงกันมานี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิเป็นแบบนี้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องก็คือสิเข้าใจพี่น้องเอ้ยหาคือแบบว่า อ่า ลูกเต้าเนาะอ่าสิเอาลูกเอาเมีย อ่าก็คือสิแบบเฮ็ดอยากเฮ็ดให้มันนั่นน่ะถูกต้องตามฮีตของประเพณีหั้นแหละ <laughs> บ่จิตเองก็ได้ฟังที่ว่าทางอาณาแม่เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ เข้าใจเนาะเข้าใจความรู้สึกอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเข้าใจความรู้สึกอ่าทาง อ่าฝ่ายหญิงคือกัน อ่าแต่ว่า บ่จิตเองก็เข้าใจเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยความรู้สึก อ่าของทางฝ่ายชายคือกันเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่าเพราะว่าบ่มีได้ซะเนาะเอ้าก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องคันแบบว่า อ่าทางฝ่ายชายเนาะอ่าเพิ่นได้ฟัง เพิ่นได้ฟังอันน่ะคลิปของบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ซะเนาะ อ่าลูกเต้าอ่าเอื้อยอ้ายน้องอ่าลูกหลานอ่าของเจ้าของเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีความมักความฮักจังสะความสังครัวเนาะอ่าจังใดจังใดก็มีแต่ว่าเฮ็ดให้มันอ่าถูกต้องนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาอันน่ะผู้เฒ่าผู้แก่อ่ามาไหว้มาขอ <laughs> มาไหว้มาขอเนาะพ่อพี่น้อง อ่าเพราะว่า อ่าบ่อยากให้ทางอันน่ะ ทั้งสองคนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาแยกทางกันหั้นนะ อันนี้คือเว้าในนามแบบว่า อ่า ตามหลัก อ่าการแบบว่าการสิเอาลูกเอาเมียเนาะพ่อพี่น้อง ก็ มีแต่แบบว่า อ่า มาเฮ็ดพอเป็นพิธีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยถึงสิแบบว่า บ่ เป็นงานใหญ่ก็ตามเนาะอ่าขอเพียงแบบว่าเออหามีผู้เฒ่าผู้แก่มารับรู้นำกันหั้นนะ อันนี้คือ ถ้าหากว่า อ่าเพิ่นได้ยินเนาะ <laughs> แต่ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เข้าใจอีกบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเข้าใจ อ่าทางฝ่ายชายคือกันบัดนี้ก็ได้เพราะว่าเฮาก็ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยฮู้แล้วเนาะ ว่าทางไอ้วังแล้วก็บอกอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าว่าเรานี่ก็บ่มี อ่าพี่น้องเนาะก็ว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าหนึ่งมาบ่มีพี่น้อง บัดมาอยู่นำลูกนำเมียนี่ก็สองปีแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ผัดสิว่า ทางนี้ให้กลับไป อ่าบอกทางคณะผู้เฒ่าผู้แก่ให้มาไหว้มาขอเนาะพ่อพี่น้องทางที่เราก็บอกอยู่ว่าเออหาพ่อแม่ก็ปะถิ่มแล้วอยู่ตัวคนเดียวเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> นั่นแหละ ก็เลยอ่ามาคิดอุกอังตรงนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคันแบบว่าเอออ่าเรา อ่ามีญาติพี่น้องคือสิบ่ยุ่งยากแบบนี้เนาะพ่อพี่น้อง อ่านั่นแหละ เข้าใจทางไอ้วังอีกบ่จิตเองก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง ก็เลยเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ยก็เลยแบบว่าเอ้าเนาะอ่าแยกทางกันแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าทางผู้เฒ่าผู้แก่ทางนี้ก็ ให้ไปแล้วอ่าจังใดก็ต้องให้ไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ามาคนหนึ่งก็ยังดีทางไอ้วังเพิ่นก็จำใจเนาะพ่อพี่น้อง อ่า ออกไป อ่า ออกไป บ้านเพิ่นแหละอ่าเมื่อบ้านเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าไปหา อ่าเอิ้นผู้เฒ่าผู้แก่ สิ่งที่ว่าบ่จิตอ่าคิดนี่เนาะพ่อพี่น้อง อ่าหลังจากว่าทางอ้ายวังเพิ่นนี่กลับไปแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่าสิแบบว่า อ่าไปไว้อ่าไปเว้าเนาะอ่าไปเว้านำมันอ่า พี่น้องนั่นแหละอ่าทางพ่อแม่อ่าบ่คิดว่าเพิ่นก็คือสิบ่มีเงินนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทางนั้นก็ได้ อ่าซั่นเพิ่นก็มาได้แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอาจจะเป็นแบบคือทางอ้ายวังเพิ่นเว้าบ่เนาะอ่าแบบว่า อ่าญาติพี่น้องอ่าเพิ่นก็ บ่อยากบ่มีเนาะพ่อพี่น้อง อ่าอาจจะเป็นแบบบางเทื่อบางที่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นอาจจะเว้าแบบว่าไปเนาะพ่อพี่น้องไปนำถ้าหากว่ามีเงินถ้าหากว่ามายืมเงินนำข่อยเนาะเอา ไปขอลูกขอเมีย ข่อยก็บ่มีคือกันหั้นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีแต่แบบว่าเออให้เจ้าหาเงินหาคำแล้ว อ่าเงินพออ่า เดี๋ยวสิไปแบบนี้หั้นนะเนาะพ่อพี่น้อง อันนี้คือในกรณีเนาะอ่าจากที่ว่าคิดเบิ่งอ่าน่าสิเป็นแนวนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคือทั้งอันน่ะ สองอ่ากรณีนี้คือแบบ อ่าผู้ใหญ่ทางนี้ก็ให้ไป หาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะอ่าบัดนี้ ทางนั้นก็บ่มีผู้เฒ่าผู้แก่บัดนี้เนาะพ่อพี่น้องเฮ็ดจังใดซะเนาะบัดนี้ก็ได้ ก็เลยมาถามเบิ่งทางแม่เฒ่าอีกเนาะพ่อพี่น้อง ก็เพราะว่า บ่จิตถามเนาะพ่อพี่น้องว่าเออหาอ้ายวังเพิ่นกลับไปแล้วเนาะพ่อพี่น้องกลับไปแล้วแหละเพิ่นโทรมาบัดนี้ก็ได้ โทรมาว่า ตอนนี้เนี่ยยังบ่ทันมีเงินเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ให้เวลา หาเงินหาคำก่อนเนาะพ่อพี่น้อง คือทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ว่าเอ้า จังซั่นก็ พัดอีกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพัดใหม่ นัดวันใหม่เนาะพ่อพี่น้องนัดเดือนใหม่เนาะคือ อ่าปกติคันแบบว่าเมื่อแล้วมาไหว้มาขอนี่ก็คือเป็นการดีอ่าไล่เลย เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าทางอ้ายวังเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า ทางอ้ายวังเพิ่นโทรมาว่าให้โออ่าให้เวลาหาเงิน คือทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ว่า ขอเวลา อ่าให้เวลาเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสิมาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเดือนมกรานี่แหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้ ให้มาไหว้มาขอเนาะพ่อพี่น้อง นั่นแหละ <laughs> คือจากที่สังเกตเบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง อ่า คันแบบว่ามาแล้ว บ่มีเงินนี่คือสิแบบว่าเป็นไปได้ยากเนาะพ่อพี่น้องย้าน ย้านบ่กล้ามาอยู่เบิ่งนี่ก็ได้ <laughs> อ่า น่าจะเป็นแบบว่าถ้าเห็นหน้าอ้ายวังแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ต้องมีงาน อ่าสู่ขอหรือว่าไหว้ขอเกิดขึ้นได้พี่น้องเอ้ย จากที่บ่จิตสังเกตเบิ่งทางอันน่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ทางนี้เว้าเนาะอ่าทางแม่ของเอื้อยใหญ่เพิ่นเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ <laughs> ก็เลยอันน่ะถามแน่สมมุติว่าเพิ่นบ่มาเด้ซั่นเนาะอ่าเว้าในนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นคำถามเดียวกันอ่าเป็นคอมเมนต์แบบว่าทาง เอฟ ซี ถามเข้ามาเนาะอ่าถ้าหากว่าอ้ายวังเพิ่นไปแล้วเนาะพ่อพี่น้อง อ่าเพิ่นสิมาบ่ล่ะ บางอาคอมเมนต์ก็เป็นข่อยข่อยบ่ได้มาได้ว่าซั่นเนาะ <laughs> เอ่อคือทางอันน่ะเอ้ยใหญ่ทางอันน่ะแม่เพิ่นก็ฮู้ทั้งฮู้อยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าว่า ไปแล้วคันว่าเราบ่มานี่ก็ สิเป็นหยังเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าทางนี้ก็ เป็นลูกเมียที่ว่าบ่ได้ไหว้บ่ได้ขอ หั้นน่ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังแบบย้านๆอยู่หั้นน่ะ <laughs> โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าคันว่าเราฮักลูกฮักเมียก็ เราฮักสิมาว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาเนาะไปเว้าในนั้นแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องก็มีแบบ กะบาปแล้วบัดนี้เนาะพ่อพี่น้องสำหรับว่าจิได้ อ่ากะบาปผู้เป็นหลานนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยใหญ่ขึ้นมาแล้วบัดบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เนาะถ้าลางเทื่ออ้ายวังเพิ่นหาเงินบ่ได้เด้ซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสิ อ่า แยกทางกันนี่ก็ถือว่าเติบหนึงได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าคือสิเป็นห้างเป็นไม้และเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าห้างลูกติดและเนาะพ่อพี่น้อง อ่าทางเอ้ยใหญ่เพิ่นก็กังวลคือกันอยู่เนาะหากะบาปแต่ลูกนี่แหละว่าซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม <sighs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็อุกใจอยู่ แต่ว่าร้อยทั้งร้อยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าไอ้วังเพิ่น อ่าบ่ บ่เมื่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าเรื่องฮีตเรื่องคองนี่บ่ อ่ากดดันเรา บ่จิตเชื่อว่าเรานี่คือสิแบบว่าเออตั้งใจหาเงินหาคำตั้งใจหาในอยู่ในกินอ่ามาเลี้ยง อ่าลูกเลี้ยงเมียแน่นอนบ่จิตว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งจากแววตาน้ำตาของลูกผู้ชายพี่น้องเอ้ยตอนที่ว่าเมียเป็นเนาะอ่าให้กระปือกระปะ หาได้ยากเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แสดงว่าเรานี่ฮักแห้งเลยพี่น้อง ฮัก เพราะว่า หนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ความฮักกะแม่นอ่าสองมานี่ก็ อาศัยผู้เป็นเมียแน่เนาะพ่อพี่น้อง อาศัยผู้เป็นเมียแน่เพราะว่าอยู่ทางบ้านเพิ่นก็ อ่า อาศัยนี่ก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเฮามาอยู่หลายฟ้าหลายปีแล้วมาอยู่นำเมียหลายฟ้าหลายปีแล้ว กลับไปเพิ่นก็อยากเก่งๆแล้วเนาะอ่ากับอีกอย่างก็ได้ยินแบบว่าเอออ่าเพิ่นบ่เอาแล้วหั้นนะเนาะพ่อพี่น้อง มาอยู่พี่สิเป็นจังไดก็อย่าขอให้ไปด้วยลำหน้าว่าซั่นเอาไปเอามาบัดแฮ่งกลับไปขอเงินแฮ่งกลับไปให้เพิ่นมาไหว้มาขอแบบนี้เพิ่นแฮ่งสิว่าจังไดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นยันยันเพิ่นบ่มาบ่จิตว่าเนาะอ่าตัวไผตัวลาวแล้วเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่านั่นแหละก็คือตอนนี้ก็ทางไอ้วังเพิ่นก็ อ่ากำลังหาเงินเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าหาได้บ่ได้เดือนใดเดือนใดก็ จังใดก็มีแต่ว่า อ่ารอลุ้นนำกัน และก็ มีอ่า เอฟ ซี อ่าเพิ่นมาถาม คอมเมนต์ก็มาถาม เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นว่าอ่าบ่ได้เบิ่งตั้งแต่ อ่าครอบครัวของไอ้วังเพิ่นปลุกกระตบนอนอยู่ที่นั่นน่ะเป็นที่ของไผ บ่จิตเองก็สิมาตอบเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าเป็นที่ของทางแม่ของเอื้อยใหญ่อ่าเพิ่นได้ อ่าแบ่งปันให้เนาะพ่อพี่น้อง <laughs> แบ่งปันให้เนาะอันนี้ก็ได้อ่าก็ได้มีที่อยู่ที่เช่าแน่มีที่พักที่เช่า เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละพอมาเว้าเรื่องที่ที่อยู่ที่เช่านี่ก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้อง มี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ว่าบ่จิตเนาะอ่าวอนผู้ใหญ่ใจดีนี่เด้อ ให้ทางผู้ใหญ่ใจดีนี่ซื้อ อ่าดินให้ไปอยู่บ่อนอื่นบ่จิตเชื่อว่าเอื้อยใหญ่เพิ่นนี่บ่ไปแน่นอนเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นบ่ไปเด้บ่จิตว่าเนาะ <laughs> อ่าจังได๋จังใดก็มีแต่ว่าสิอยู่นี่หั้นแหละอ่าเพิ่นบ่ไปหรอกเนาะพ่อพี่น้อง อ่านั่นแหละนั่นแหละ ก็ มีแต่แบบว่าอ่ะ ให้ความอ่า อ่า สงสารอ่าว่าแล้วก็ ก็ว่าเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องก็มีแต่แบบว่าสิอัปเดตอ่าครอบครัวเพิ่น เรื่อยๆนี่แหละเนาะพ่อพี่น้องให้กับ เอฟ ซี เบิ่งอ่าบ่จิตเองก็ เข้าใจอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าทางนี้ก็อ่าอยากให้มันมีฮีตมีของ ทางนั้นก็ อ่าเงินคำกำแก้วบ่มีเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> อ่า กับอีกอย่างบัด มาอยู่นำเมียหลายปีแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วบัดสิไปให้ทางอาณา อ่าพ่อกับแม่ทางญาติพี่น้องอ่าออกเงินกันมายืมเงินยืมคำกันมานี่บ่จิตว่าโอ้เนาะอ่าคือสิแบบ เป็นไปได้ยากได้เนาะอ่าปกติก็ยังแบบว่าบ่ถือกันแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละนั่นแหละจังไดก็มีแต่ว่า อ่าขอเป็นกำลังใจเนาะพ่อพี่น้องให้กับอาณาทางไอ้วังเพิ่น อ่าอันนี้คือเฮาพังความข้างเดียวเด้นี่เนาะพ่อพี่น้องเฮายังบ่ได้มี อ่าเบอร์ทางไอ้ไอ้วังเพิ่น อ่ากันว่ามีคุยกันโดดนี่คือสิคักเนาะพ่อพี่น้องอันนี้คือจะเป็น อ่าทางเอื้อยใหญ่เพิ่นอ่าได้เว้าออกมาอ่าแล้วก็จากที่ว่า เอฟ ซี จากที่ว่าทางทีมงานสังเกตเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละแต่ว่าหลักๆเลย <sighs> ไอ้ อ่าเอ้ยใหญ่ เอ้ยใหญ่นี่รอรอถาผัวอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องแล้วก็กระบาบ กระบาบอันน่ะหลานน้อยน้ำอีกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยเนาะพ่อพี่น้องนั่นแหละ ก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำน้ำแน่แหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า เรื่องฮีตของประเพณีของเพิ่นนี่เนาะพ่อพี่น้องสำหรับบ่จิตก็คือว่าแหละ อ่า บ่อยากบ่กล้าคือกันเด้ <laughs> บ่กล้าแบบว่าเออเว้าออกไปหลายเพราะว่าหนึ่งมาบัด ฮีตของประเพณีอ่าบ้านเพิ่นเพิ่นถือมาแต่ไหนมาแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองก็ อ่ามีแต่แบบว่าอ่ะอ่าคันแบบว่าบ้านเพิ่น อ่าเป็นแนวนั้นก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ทางอันน่ะ อ่าไอ้วังหาเงินหาคำได้หลายๆเนาะพ่อพี่น้อง คันแบบว่า อ่า ฮักกันแท้เนาะพ่อพี่น้องก็คือสิแบบว่าได้มาอยู่นำกันนั่นแหละ <laughs> เอาเนาะพ่อพี่น้องก็คือเว้าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าผิดพลาดประการใดทางบ่จิตเองก็ กราบขอโทษขออภัยอ่านำหลายหลายเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ก็ได้อ่าเล่าอ่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังนั่นแหละ ก็ถือว่า อ่า กระบะเนาะอ่ากระบะไอ้วัง กระบะเบอร์ใหญ่กระบะหลานน้อย ที่แบบว่า บ่มีก็ต้องได้ อ่าดิ้นรนอ่าดิ้นรนแบบนี้นี่ก็ดิ้นรนแบบแยกกันพี่น้องเอ้ยมีความเสี่ยงอีกเนาะ อ่ามีความเสี่ยงอีกว่า มันมีโอกาสเลยพี่น้องเอ้ยมีโอกาสแบบว่าเออย่านย่านทั้งอันน่ะสองคนนี้แบบว่าเออ อ่าบ่ได้อยู่นำกันหั้นนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือแบบว่า อ่าย่านหลายเป็นหยังจึงว่าย่านเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า ไอ้วังเราหาเงินนำบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเราสิหาเงินมาแต่ทางใดหั้นนะไว้ว่าแท้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าหนึ่งมา เงินจ้าง อ่าค่าแบบว่าญาติพี่น้องมานำแน่ สองมาเนาะอ่าเงิน อ่าค่าสินสอดค่ารองอ่าเรื่องหมูอ่าเรื่องแนวอยู่แนวกินเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่จิตว่าย้าน ไอ้วังเพิ่น อ่าหาบ่ท่วงบ่ทันนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิหามาแต่ทางใดเนาะ นั่นแหละ และเพิ่นว่า คันบ่ได้ อ่าคันบ่ได้ก็คือสิแบบ อ่าบ่มี คือสิบ่ได้อยู่นำกัน <laughs> ว่าแล้วก็เอาแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่า ถ้าหากว่า อ่า เห็นหน้าอ้ายวังเนาะพ่อพี่น้องอ่าแต่ว่า บ่มีเงินอ่า ย้านสองคนนี้ บ่ได้อยู่นำกันแท้ๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าแม่นอยู่ว่าขอนำแม่ของเอ้ยใหญ่แต่ว่าทางผู้เฒ่าผู้แก่นี่คือสิแบบ ร้อยแหละพี่น้องเอ้ยฮะเพิ่นย้านเพิ่นบ่ให้อยู่นำกันดอกจากที่เบิ่งนี่ก็ได้ นั่นแหละเพราะว่า มันยังบ่มีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีอิหยังหั้นนะหรือว่าแบบเห็นหน้าอ้ายวังแล้ว อ่าบ่มีเงินแล้วงานสู่ขอนี่ก็คือสิบ่เกิดขึ้นก็คือสิบ่ได้อยู่นำกันอีกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็มีแต่เว้าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้อง ก็เข้าใจอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยว่าเอ้าในเมื่อสองคนฮักกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขอ ให้อ่าอยู่นำกันเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็เพียงแต่ว่าถูกต้องปรองดองกัน อ่ายามทุกข์ยามยากก็ขอให้มีกำลังใจให้กันเนาะพ่อพี่น้องหากว่าฮักกัน ก็ขอให้ว่าสู้ไปนำกันเนาะพ่อพี่น้อง อ่าสิเป็นจั่งใดจั่งใดก็ อ่า อยู่นำกันอ่าด้วยความฮักเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าถึงสิบ่มีก็อยากให้มันเป็นแบบว่าเอ้า อ่า คือ เรื่องฮีตเรื่องคองนี่เอาไว้ตามหลังก่อนซะเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่า อ่าตอนนี้น่ะเรายังฮักยังแพงกันอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย คือตอนนี้น่ะเราก็หาเงินหาคำมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่เนาะพ่อพี่น้อง อ่า เราบ่ได้ผิดเถียงกันเด้เนาะเราบ่ได้ผิดเถียงกันเพราะว่า เราอยู่นำกันญ้อนความฮัก เพียงแต่ว่าเราบ่มี อ่าผู้รับรู้ผู้รับรองซื่อๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็มีแต่ว่า อยากให้อ่า อยู่นำกันนั่นแหละ <laughs> เอาโอเคซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้เนาะหากผิดพลาดประการใดประการใดบ่ได้เองก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ อ่า มีหยังก็สามารถติเตือนอ่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง